สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาทำ มาปั้นเส้นนะครับ ปั้นเส้นให้ ช่างนุก ที่บอกว่าปั้นเส้นให้ดูหน่อยครับ มาชมกันเลยครับ มัน มันไม่แตกต่างกันครับ ระหว่างเส้นโค้งกับเส้นตรงนะครับ เขาก็ปั้นเส้นเป็นเส้นเหมือนกันครับ เนี่ยมาปั้น ปั้นเป็นเส้นแบบนี้ครับ บังครับ บังแขน นะครับ ครึ่งครึ่ง ครึ่งปูนนะครับ ให้มันเป็นเส้นลงมาเลยครับ นี่ คร่าวๆครับ ขอเป็นวิทยาทาน นะครับ แล้วก็คลึงปูนเป็นเส้นครับ แล้วก็ ต่อได้เลยครับ ไม่ต่างกันครับ เส้นทำเหมือนกัน คลึงเป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็ แปะใส่ ขาด ยังอยู่ที่วัดไทรใหญ่ครับ <laughs> ตอนนี้พิกัดวัดไทรใหญ่ครับนี่แหละครับ แล้วก็ตะเกียง บาดบาดปูนนะครับ ครับ ก็ ตัดครับ เส้นนี้จะว่ายากก็ยากครับ จะว่าง่ายก็ง่าย มันต้อง ใช้ความชำนาญครับในการทำเส้น ผมว่า ก็ยากอยู่นะครับ มันต้องใช้ความชำนาญ ต้องทำบ่อยๆครับ เส้นตรงไม่ไม่เท่าไหร่ครับ ต้องใช้ใช้คิ้วครับ ใช้คิ้ว ทาบแล้วก็ทำไปด้วย แต่เส้นโค้งเนี่ย มันไม่มีคิ้วครับ วันนี้มีแดดครับ ปูนแห้งเร็วมาก ต้องรีบๆหน่อย แห้งเร็วจะตัดไม่ได้นะครับ หน้าปูนจะเละ คงมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่ครับ ชมไว้เป็นวิทยาทานครับผม ดูจากหลายๆท่านหลายๆที่มารวมกัน นะครับ ตัดเส้นเลยครับ เนี่ยครับ โค้งมันจะไม่มีแบบครับ มันต้องกรีดเอาเลยครับกะ ใช้ความชำนาญนะครับ เส้นโค้ง ครับนี่คือการปั้นเส้นนะครับ เป็นไงครับ เหมือนกันครับ ตรงกับโค้งครับเหมือนกัน ก็กรีดก็ปั้นเป็นเส้นก่อนนะครับแล้วก็ขีดรอบนอกก่อนแล้วก็มาตัดรอบในมันจะได้มีเอารอบนอกเป็นเกณฑ์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คงไม่ยากนะครับ สำหรับที่คุณนุกขอมาจัดให้แล้วครับ ท่านอื่นท่านใด อยากให้ทำตรงไหนก็ เม้นมาได้ครับ เฟซก็เสือลายไทยครับไลน์ก็เสือลายไทยเหมือนกัน ชื่อเดียวกันหมดครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากเม้นต์เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับสวัสดีครับ